สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 434 แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่7นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่12นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่17นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่20นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 25 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 27 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 28 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 29 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 29 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 30 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 31 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 32 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 33 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่43นะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 43 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 44 นะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 44 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะจ๊ะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 45 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 47 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เลยนะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันเลยนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจ้า ขอจบ EP ที่ 434 จ้า